สวัสดีสวีดัสนะครับ วันนี้เรามากับ Star Wars Spotlight รุ่นขายดีนะครับสำหรับลูกค้าคนไหนที่จะตัดสินใจนะครับว่าจะซื้อดีไหม ให้คลิปนี้เป็นตัวช่วยในการตัดสินใจของลูกค้านะครับ เรามาอ่านคอมเมนต์จากทางบ้านนะครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อผ่านช่องทาง Shopee และ Lazada นะครับผมคอมเมนต์แรกนะครับผม สว่างดีมากตาแทบแตกนะครับโอ้โหนี่นะครับคอมเมนต์ต่อไปครับ อันนี้ผมชอบมากเลยครับ ได้รับสินค้าแล้ว สว่างรับพรจากอีกฝั่งกันเลยทีเดียวนะครับโอ้โหก็คือสว่างมากนะครับ ที่ลูกค้าบอกว่าสว่างตาแตกนะครับสว่างมากนะครับเป็นเพราะว่า Star Wars นะครับมีกำลังวัตต์ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด วัตต์นะครับไม่แปลกนะครับที่ลูกค้าบอกว่าสว่างตาแตกมาก จากคอมเมนต์ต่อไปนะครับ ดีมากครับ ตรงปกไฟสวย ขนาดกลางวันยังสว่างกลางคืนไม่ต้องพูดถึงเลย <laughs> ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ คุณภาพดีมาก แจ๋วมาก <laughs> เพราะว่าสปอตไลท์ Star Wars นะครับทำมาจากวัสดุอลูมิเนียมนะครับทำให้ระบายความร้อนได้ดีครับ เราไปที่คอมเมนต์ต่อไปนะครับ โอ้ ว้าว โอ้ของลูกค้าคนนี้นะครับ รูปรีวิวนะครับผมติดไฟ Star Wars แบบเท่ๆนะครับถนนมืดๆ ยังถ่ายออกมาสว่างขนาดนี้แม่ Star Wars นี่ดีจริงๆเลยนะครับคอมเมนต์ต่อไปนะครับ สุดยอดครับสินค้าตรงปก ผมต่อใช้สำหรับรถซาเล้งนะครับ สว่างตาแตกใครสนใจแนะนำเลยนะครับร้านนี้จัดการห่อมาอย่างดีนะครับผมคิดเหมือนคอมเมนต์นี้นะครับว่าผมชอบนะครับเพราะว่า Star Wars ใช้ได้ตั้งแต่รถเล็กยันรถใหญ่เลยนะครับตัวขอบสีแดงนะครับเราสามารถใช้เป็นแทนไฟหรี่หรือไฟเบรกได้นะครับผมครับอันนี้คอมเมนต์สุดท้ายนะครับถูกใจมากเลยค่ะจะสั่งรอบสองแล้วนะคะขอบคุณมากครับผมขอบคุณที่ไว้ใจและอุดหนุน yashida นะครับผม ขอบคุณนะครับสำหรับความคิดเห็นจากทางบ้านนะครับเชื่อว่าหลายๆท่านนะครับน่าจะพอตัดสินใจได้แล้วนะครับผมกับ Star Wars รุ่นนี้ วันนี้นะครับเราก็พูดถึงเรื่องของ Star Wars กันพอสมควรนะครับผมส่วนใครที่สนใจรุ่นไฟ Star Wars นะครับแต่ว่าไม่สะดวกเดินทางมาสามารถติดต่อทางช่องทาง ไลน์ Shopping นะครับสามารถสั่งซื้อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับแอดมินพี่ตองกี้นะครับกับไฟ Star Wars ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ